เป็นฆาตกรกับพี่ป๊อป โอเค เราจะไปทำ quest กันแบบหลอกๆนะครับ โอเคครับ ใช้แผนแบบเนียนๆ เราจะเนียนได้แค่ไหน โอเคครับ โอ้ย หวังว่ารอบนี้นะครับ พี่ป๊อปจะไม่พาเป่าแพ้อุ้ยมีคนเจอศพครับ
เอาลูก
ไอคิวตาย
โอ้โห double เลยเหรอ
สองศพเลย double ด้วย
มันกรรมมีจริง
double kill เลยนะ
ใคร
เออคน
ยืนยันให้คนได้
เป็นกรรมจริง
แจ้ง
ใครฆ่าเพื่อนเนี่ย
ขอ
สงสารลุงพีบ้างไหม
พี่แป้งไม่ได้พี่แป้งไม่ได้เป็นเพราะพี่แป้งอยู่ขวาเมื่อกี้พี่กิต
ใช่ พี่ต่อคิวจุ๊บแจงอยู่ จุ๊บแจงสแกนตัว
เมื่อเมื่อกี้นี้เต๋ายืนรูดบัตรใช่ไหม
ใช่พี่
รูดรูดโดยใช้อะไรรูด
ใช้บัตรสิพี่
โอ้
ใช้มีดหรือเปล่า
อ๋อ โอเคโอเค
งั้นงั้นอ่ะงั้นเต๋าอ่ะอยู่อยู่กับพี่เพราะว่าพี่เดินไปเดินเดินไปรูดบัตรเหมือนกัน
หนูอยู่ขวาบนครับ สแกนลายนิ้วมือกับพวกพี่
คือเต๋าอะใช้บัตรรูด แต่พี่ไม้อะใช้มีดรูด
โอ้ถ้าพี่ใช้มีดรูดพี่รูดมีดเต๋าดีกว่า
เฮ้ย
แต่มัน double kill ข้างบนนี่ใช่ไหม
รู้สึกว่ามันไม่มีใครถามเลยว่าเขาตายตรงไหนอ่ะ
เออตรงไหน
อ่าตายตรงไหนคะ
ไม่เห็นพร้อมน้องปางไง
ก็ครัวปาง
ตายหน้าห้องไฟแล้วว่าหนูอ่ะคิดว่านะ แดง ไม่ใช่แดงนี่โอ้เมื่อกี้ท่องมาโอ้โทษทีหนูจำไม่ได้แล้วว่าหนูจำเสียอะไร
มันน่าจะเกิดเหตุช่วง sabotage ใช่ไหม
คือพี่โดนตลอดโดนตลอด
ป๊อปก็เหรอ
อ๋อหนูเห็น
พี่ป๊อปซื้อเกมมาแพงกว่าคนอื่นแหละ
พี่กิต
อะไรนะ
พี่เต๋าโหวตใคร
นะพี่เหรอ
พี่กิตพี่เต๋าเจ๊แป้งพี่จุ๊บแจงอยู่ด้วยกัน นอกนั้นอ่ะหนูไม่แน่ใจหมดเลย
เอาแล้ว
หนูอยู่ขวาบน
คือแป๊บนึงนะเกมนี้คือต้องอยู่ด้วยกันถึงจะไม่ไม่สงสัยใช่ไหม
ไม่ไม่จำเป็น
เราต้องกรองพี่เราต้องกรอง
ค่าค่าพี่ป๊อปดีปะทุกคน
เอา
เอาง่ายๆนะ แค่คนพยายามขยันเพื่อไปทำ quest อะก็โดนสงสัยคือคนเรา
โอเคหนู
พี่ป๊อปพูดว่า
พี่ป๊อป
เป็นทุกทีเลยอ่ะ
หนู skip ให้พี่ป๊อปแล้วกันอันหนึ่งเม็ดอ่ะ
คือคือพี่สร้าง content น่ะจะให้พี่เงียบก็คงไม่ได้
ผมวิเคราะห์ผมวิเคราะห์ง่ายๆว่า
สร้าง content หรอ
ถ้าปางถ้าปางเจอศพหน้าห้องไฟแสดงว่ามันเกิดช่วง sabotage ใช่
มันเกิดช่วง sabotage ไม่ได้
งั้นช่วงช่วงช่วง sabotage อ่ะฆาตกรน่าอยู่เสาซ้ายเพราะห้องห้องไฟขึ้นไปแล้วมันเป็นเสาซ้ายเลย
เสาซ้ายคือปางเป็นคนกด
เสาซ้ายพี่จุ๊บแจง
มีใครบ้าง
ใช่เมื่อกี้เสาซ้ายคือน้องปาวิ่งมาจากเสาขวาแจงวิ่งมาดูตรงเสาขวาคนเต็มเลยแจงก็เลยวิ่งตาม
แสดงว่ามันวิ่งไปเสาเสาขวา
แล้วเห็นศพก็คือตรงผ่านกระจกมองลงมา
อุ้ยอุ้ยพี่ป๊อปอุ้ยเกือบนะเกือบนะ
แต่ถ้าหนูวิ่งไปซับถ้าหนูวิ่งไป report ก่อนอ่ะมันก็จะแบบ
กูว่าเต่าอะไร
จำไว้จำไว้คนโหวตพี่อ่ะงั้นพี่ไม่ทำ quest แล้วบอกเลย
โอเคครับ เฮ้ย โอเคครับฆาตกร ต้อง พี่ป๊อปพี่อย่าฆ่าอุงอาจเด็ดขาดเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้ว พี่ป๊อปห้ามฆ่าเด็ดขาดนะพี่ พี่ห้ามอุงอาจ มันจะดีที่สุด
เอ้า
ยังวันนี้
โอ้โหแม่งว่ะ
แป้งแป้งไหนเนี่ย
พี่แป้งตราย
สีม่วงนอนอยู่
ตรงไหนครับ
ที่ไหน
ตรงซ้ายล่างฮะ
พี่เต๋า
เฮ้ยซ้ายในห้องหรือว่าซ้ายนอกห้อง
ข้างนอก
ห้องคือมีคนเดินเดินออกมาใครไม่รู้คนหนึ่งแต่
ใครพี่
พี่ป๊อปยืนอยู่ตรงเสาอยู่ด้วย
ป๊อปกำลัง
จะบอกว่าเป็นพี่เหรอ
เอาพี่ป๊อป
ไม่ไม่ผมแค่บอกเฉยๆผมยังไม่ได้พี่บอกเลยว่าพี่เป็น
พี่เต๋าพี่เต๋า
ฮะ
พี่เต๋าจำได้ไหมว่าใครวิ่งตามเราลงมา ก่อนที่จะไปห้องต้นไม้อ่ะ
อืม
มีพี่กับจุ๊บแจงเดินมาพร้อมกัน
จำไม่ได้อ่ะ
พี่ป๊อปหรือพี่โอปอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เหรอ
ไม่ใช่จ้ะ
หรือพี่ไม้
คือออก
ที่ออกมาจากห้องไฟอ่ะ
พี่ไปเติมลมอยู่
โอปอออกมาจากห้องไฟจำได้แล้วตอนที่ไฟดับใช่ไหม
ใช่พี่
มีโอปอออกมาจากห้องไฟ
เห็นตะไม้เติมลม
ใช่
ใช่ตอนไม้เติมลมอยู่กับพี่อยู่
แล้วเมื่อกี้พี่ป๊อปจะว่าไงนะพี่
พี่กิตอยู่กับพี่ตลอด
พี่ก็อยู่มีมีเห็นเต๋าอ่ะแล้วพี่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเห็นใครแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยู่ด้วยกันแล้วพี่จะฆ่ามันก็เกินไปปะ
จะลุกลี้ลุกลนหน่อย
เอาเอาเอาที่ผมเห็นนะ
น้องปาถามพ่อจากห้องไฟทำไมอ่ะ
ไม่ไม่
คือ
ถ้าพี่
จำได้ว่าตอนที่ปังวิ่งออกมาจากห้องไฟแล้วปังลงมาตรงห้องต้นไม้เนี่ยมันมีปังพี่เต๋าแล้วก็อีกคนหนึ่งแต่ปังจำสีไม่ได้ลืมท่อง
พี่พี่ เอางี้ที่ที่พี่เห็นนะ
พี่ด้วย
พี่ลง
แต่เต่ายืนยันให้พี่ได้ว่าพี่อยู่กับเต่าด้วย
เอางี้สายสายล่างสายล่างเมื่อกี้มีพี่กิตมีน้องปางมีพี่ไม้มีพี่พี่กับพี่ไม้ยืนเติมน้ำใส่ขวด
หนูไม่อยู่
แล้วพี่ออกมาจากห้องนั้นน่ะพี่เจอป๊อปกำลังไอ้เล่นไอ้นั่นน่ะไอ้ลูลูเสาอยู่
ที่ไหนนะขออีกรอบหนึ่ง
แล้วก็เจอเต่าวิ่งขึ้นไป
ตรงไหนพี่พี่เต่า
ถ้าคิดว่าระยะระยะทางที่พี่ป๊อปเดินลงไปแล้วผมเดินลงตามมาพี่ป๊อปก็ต้องไปฆ่าเดินไปฆ่าล่วงหน้าแล้วค่อยกลับมายืนมันมันไม่ได้มันไม่ได้ไงเวลามันไม่ได้ แต่ถ้าคนอื่น
แปลกมาก
ไม่รู้
หนูอยู่ห้องสมุดอ่ะ
โอ้ใครวะ
เขาวิ่งออกจากนั้นนะ
ผมไม่รู้อ่ะ
ผมไม่รู้อ่ะ
เวลาคิดมีน้อยเกิน
ไม่รู้อ่ะนี่โดนโดนโบดตลอดอ่ะบอกเลย
เฮ้ยไม่โดนดู
ไม่โดนอ่ะเอ้ย
เฮ้ยมีใครนัวโอปอวะเนี่ย
คุณมันชั่ว
แต่ถ้าเอาที่ไม่ได้อยู่กับพวกเราก็คือโอปอคนเดียวนะ
บ้า
เออแจงสงสัยโอปอเหมือนกันเพราะโอปอไม่ได้อยู่กับพวกเราเลย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคน เราโดนสงสัยว่า อืม โอเคครับ อุ้ย
เจอศพตรงไหนครับ
เฮ้ยใครวะน่ะ
ใครครับ
เจอศพตรงไหนพี่ไหม
เจอในห้องไอ้ข้างๆคอมอ่ะห้องเขาเรียกอะไรนะห้องวงวงวงจรปิดปะใช่ใช่
ฮะ
เห็นไหมไม่ใช่หนู
พี่ป๊อปไปไหน
เอ้าก็อยู่แถวนั้นไง
มีใครปูให้พี่ป๊อปได้มั่ง
เอางี้พี่อ่ะพี่ขึ้นไปทำวิทยุใช่ไหมที่มันต้องรอหกสิบวิ
ใช่หนูหนูเห็นพี่ไม้อยู่ในห้องนั้น
พี่ก็ไปไปรูดหกสิบวิพอกดรูดเสร็จปุ๊บพี่เจอศพเลยแล้วป๊อปยืนอยู่ข้างๆอ่ะพี่บอกแค่นี้พี่รู้แค่เนี้ยแต่พี่ไม่รู้ว่าป๊อปป๊อปป๊อปฆ่าแล้วเปล่าเพราะว่าพี่ไม่เห็นแต่พี่แบบ
น้องปางอยู่ไหนล่าสุดอ่ะ
น้องปางยืนวิทยุกับพี่เลย
แล้วก็คนคนนึงในห้องแหละพี่
มันมีใครมันมันพี่เห็นป๊อปคนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่คือคือเจอสองคนแล้วผมจะฆ่าคนหนึ่งเพื่อ
หรือมันมีคนมาฆ่าแล้วมันวิ่งออกไปวะ
ไม่ใช่หนูแน่นอนอ่ะ
ผมผมก็เลยจะไป
เดี๋ยวนะเจอศพที่ไหนนะขออีกรอบหนึ่ง
ในห้อง
ในห้องวงจรนะครับใช่ไหมมันเป็นห้อง
เลยเหรอ
มันเป็นห้องวงจรใช่ไหม
ไม่พี่ปอกับพี่ไหมอ่ะ
เป็นเป็นเป็นห้องคอม
คนนี้แหละ
ห้องคอม
เพราะว่าในห้องอ่ะก็พี่อยู่กันแค่สองคนไม่ใช่เหรอที่ลำปางตาย
มันมีสามเท่ากับห้องมีปางมีแต่ผมกำลังทำ quest อยู่เหมือนกันผมไม่เห็น
ผมก็กำลังทำวิทยุ
อ้าว
อ่ะเอาเอาเอาง่ายๆนะสมมติมีคนยืนอยู่สองคนแล้วผมจะไปฆ่าคนคนหนึ่งเพื่ออีกคนหนึ่งมาบวชผมเพื่อ
ผมทำวิทยุผมก็ไม่ฆ่าคนที่มันตายอยู่ตรงเท้าตัวเองหรอก
แต่เมื่อกี้ขออันนี้พูดนิดนึงเมื่อกี้สงสัยโอปอเพราะว่าไอ้ตรงไอ้ตรงข้างล่างใช่ปะโอปอวิ่งขึ้นไปไอ้ห้องที่มันมีจอคอมใหญ่ๆสองอันอะวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วโอปอก็วิ่งออกมาไม่ได้ทำ quest เลยโอปอวิ่งเข้าไปทำอะไร
หนูกลัวไงพี่ก็เดินเดินเดินออกมา
แต่
เพราะหนูเห็นในห้องอ่ะมีพี่
สิบวิสุดท้าย
พี่ป๊อปอยู่แล้วก็น้องปางอยู่สามคน
มันมีสองกรณีเว้ยป๊อปคือ ไม่ป๊อปเป็นก็พี่เป็น
ไอ้ตรงนั้น
ไม่ก็โทษ
โอปอเข้าไป
โบยมาให้เรา
ไม่ได้เข้าไปพี่แค่แค่อยู่แง้มแง้มเขาเดินออกมา
ใครล่ะครับผม
มันฟันธงยากมากเลย
ว่าไม่โหวตหนู
ยังไม่ได้โหวตเลย
เอ้า
โหวตฉันน่ะ
พี่ยังไม่ได้โหวตพี่ยังไม่ได้โหวต
ฆาตกรสองคนแน่ๆเลย
เฮ้ย คุณฆาตกร
อ้าว
อ้าวทุกคน ปอตายเหรอ ทำไมปอตายอ่ะ มีคนโหวตปอเหรอ งงมากเลยอ่ะเอ้าอ๋อเมื่อกี้มีคนโหวตปอสองคนเว้ย ใช่แล้วปอก็เลยโดนใช่ปะ
ชัดเลย
ใครครับ
เมื่อกี้พี่ป๊อปอยู่กับเต่า
อะไรพี่ไม่ได้อยู่กับเต่า
อยู่สามคนเมื่อกี้เมื่อกี้มีสามคนมีพี่ป๊อปมีแจแล้วก็มีเต่า
ตายอยู่หน้าห้องหน้าห้อง weapon ครับ
ไม่ใช่มันมืดขนาดนั้นพี่ไม่รู้ว่าเห็นใครบ้าง
บ้าง weapon คือไอ้ยิงปิ้วๆใช่ไหมคะ
ใช่
มีอยู่สามคนอ่ะ
ป๊อปจะทำแฮตทริกเหรอวะ
แจงกำลังจะเปิดไฟอยู่แต่พี่ป๊อปอะอยู่กับเต่า
ใช่พี่กำลังจะเดินขึ้นไปแก้ไฟเพราะว่าไฟมันดับไง
เราโหวตถูกเพราะโอปอเป็นเพราะตอนนี้มันเหลือมันเหลือสี่ใช่ไหม
เออ
งั้นแสดงว่า มันต้องมีใครฆ่าสุ่มสุ่มนี่และอีกคนน่ะฆ่าไม่ทัน
ใช่
ใช่ก็เหลือป๊อปคนเดียวไง
ไม่ใช่ผมเมื่อกี้ต้องเป็นโอปอแน่
ๆโอปอขึ้นมาฆ่าไม่ทันเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าโอปอเป็นคนฆ่าเมื่อกี้ไอ้ที่เราอยู่กันสามคนน่ะ
จริงๆผมผมต้องผมต้องโดนฆ่าไง
เมื่อกี้พี่ป๊อปยังบอกไม่รู้อยู่เลย
ไม่ใช่หมายถึงตรงไหนไม่รู้ตรงไหน
พี่ป๊อปบอกว่าไอ้ตรงห้องนั้นไม่รู้ใครฆ่ามีคนฆ่าเราเดินออกไปหรือเปล่าพี่ป๊อปบอกเงี้ยไม่รู้ใครฆ่าแต่รอบนี้
พี่ก็เลยฟันธงว่าเป็นโอปอเพราะโอปอเป็นฆาตกรไง อาจจะมุดท่อหรืออะไรแต่ว่าไอ้ตรงไฟอ่ะพี่ไม่เห็นเต่าเลย
เมื่อกี้พี่ป๊อปก็ไม่ได้โหวตโอปอนะ
ไม่ได้โหวตเพราะมันหมดเวลาพอดีจุ๊บแจงก็ไม่ได้โหวตโอปอ
เอาเอาตรงๆผมเป็นคนโหวตโอปอ
แต่แจงเชื่อเชื่อพี่
ผมกับผมผมก็ทำไม้ปวดโอปอ
โอเคค่ะพี่ป๊อปบ๊ายบาย
เอาเอาจริงอ่ะ
ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่เลย
โอ้แพ้แล้วอ่ะ
แล้วแล้วแต่เลยก็ ดูแล้วกันว่าคุณจะโดนเหมือนพวกผมหรือเปล่า
แจงเห็นจริงๆแจงเห็นพี่ป๊อปอยู่กับเต่าแล้วอยู่กันสามคนพี่ป๊อปพี่ป๊อปจะไม่เห็นเต่าได้ไงถ้าเต่าตายพี่ป๊อปก็ต้องเห็น
ฝากด้วยนะพี่กิต
จะได้ฝากเปล่า
ทำไมถึงต้องชอบหักคอผมอยู่เรื่อยเลย
ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน